คงจะ move on กันแล้วจริงๆค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง คือสิแยกย้ายกันอีหลีแหละพี่น้อง จากที่ FC พลังบวก FC ที่ยังรักทั้งสองคน อยากให้ทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันกลับมาหากันเพื่อลูกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้หายเด้พี่น้องเพิ่นก็ยังเติมความรักให้ลูกทั้งสองคนคือเก่าค่ะ ทั้งแม่แพรวทั้งพ่อบิ๊กก็ยังมีความรักให้ลูกเหมือนเดิม แล้วก็ดูแลลูกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง แต่เรื่องการซื้อของให้กันคือรถค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านก็ได้ออกมาโพสต์คลิปแล้วว่าได้ตกลงกับแพรวพราวแสงทองแล้วกับพี่แพรวแล้วเรื่องรถ BM ที่พี่แพรวซื้อให้ผู้ใหญ่บ้านในวันเกิดเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วทีนี้รถก็ยังเป็นชื่อของพี่แพรวแล้วทีนี้ก็เลยพี่แพรวก็เลยถามพ่อบิ๊กว่า รถจะเอาไปเลยไหมจะเอาไปส่งต่อเลยไหมจะได้โอนชื่อให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วพ่อบิ๊กเพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นก็เลยว่าจะคืนรถให้แล้วแม่แพรวก็บอกว่าก็จะไม่เอาเหมือนกัน แต่ว่าแม่แพรวก็จะเอาเงินที่เหลือ700,000นะคะพี่น้องไปโปะให้เบิร์ดเนาะแล้วก็เอาไปขายพ่อบิ๊กเพิ่นก็ได้เว้าชัดเจนแล้วว่าในคลิปนะก็คือไม่อยากได้อะไรถ้าอยากได้จริงๆอ่ะถ้าเอามาจริงๆอ่ะ เพิ่นน่ะ เอาเงิน700,000ไปล่ะ เพิ่นได้เงิน เพิ่นได้รถถ้าเอารถไปขายนั่นก็สิได้อยู่2 ล้านกว่า2 ล้าน 5เพิ่นก็ได้หลาย แต่เพิ่นบ่เฮ็ดเพราะว่าหยังบ่เพื่อความสบายใจก็คือคืนให้ พี่แพรวเหมือนเดิม คืนให้แม่แพรวเหมือนเดิม เพราะว่าเงินที่ได้จากการขายรถยังไงก็เป็นเงินของแม่แพรวอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่มักได้อยู่แล้วนะเพิ่นได้เงินได้เขาได้กะยาแต่ว่าเพิ่นก็เอาเงินไปเลี้ยงลูกคือเก่าลูกของเพิ่นที่มีนำกันคือเก่าค่ะพี่น้องแล้วแฟนคลับก็ด่ามาว่าทวงของกันให้กันละทวงของกัน จะดราม่าทำไมคะ เขาก็คือทำให้ถูกกันเลยค่ะ พี่น้องทำให้ถูก แล้วที่นี่แม่แพ้วทางแม่แพ้วน่ะ กะเงียบกะบ่ได้เว้าอิหยังหลายดอกค่ะ แต่ว่าบ้านนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่คุณอาคนสวยที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเดือดนั่นแหละค่ะ พี่น้องเพิ่นก็เว้าไปเด้เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องเงิน100 ล้านเรื่องอิหยังเพิ่นก็ออกมาโพสต์นั่นแหละพี่น้องตามที่พี่น้องเห็นผู้ใหญ่บ้านโพสต์นั่นแหละ แต่ว่าหมู่บ้านนี่เฮาก็เห็นแม่นกแล้วเนาะแล้วก็ พี่คนนี้นี่ค่ะ เอารถไปคืนพี่แพรวถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านหินเหล็กไฟแล้วค่ะพี่น้อง
บิ๊กตะกันอยู่ที่วันนี้เรียกไฟเนาะบ้านหลังไง
นี่แหละค่ะ
ไปเดินทางแล้วกันพี่น้องครับ
ขออนุญาตคลิปจากเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ มาถึง บ้านนะครับบ้านบอสแล้วนะครับก็คือบ้านหินเหล็กไฟ
ค่ะ ก็คือเอารถ BM มาคืน แล้วเอารถที่ บอสบิ๊กพ่อบิ๊กซื้อให้แม่แพรวเหมือนกัน เป็นของขวัญวันเกิดรถกระบะสีดำค่ะพี่น้องแต่ว่าพ่อบิ๊กเพิ่นซื้อสดได้อค่ะคันนี้ก็ยังเป็นซื้อพ่อบิ๊กอยู่ เพิ่นก็เลยจะได้นำรถคันนี้กลับไปใส่แล้วก็รถนอนรถครอบครัวเพิ่นก็สิกลับไป ก็คือในคลิปนี้ก็จะมีบอกอยู่ว่าจะเอารถกลับไป2คัน เอามาคืนคันหนึ่งเอากลับไป2คันค่ะพี่น้องอ่ะไปฟังเบิ่งเด้อค่ะ
บ้านสวนนี้ของเพื่อนฟินแลนด์แล้วก็อันนี้ของบ้านครอบครัวที่นี่พี่น้องครับ ถึงแล้วก็คือเรารถคันนี้
รถคันนี้ไปส่ง
นะครับท่านนี้นะครับมาขึ้น ตาม ผู้ใหญ่เป็นคุยกันเองนะไม่เกี่ยวกับผมหรอกนะ ก็คือทุกอย่างนะครับ ก็เคลียร์หมดแล้วล่ะ นะครับเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วรองเท้าบอส
นี่ค่ะ คือรถคันนี้
ยางน้องก็ปกติ
แล้วก็ ขออนุญาตเลื่อนไปด้วยค่ะ สภาพก็ปกติแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่
อะไรนะ
คือรถคันนี้เนี่ยค่ะ
ทุกอย่างเรื่องพี่น้องเรื่องปกติทุกอย่างเลย
คือรถ BM ก็ยังใหม่ๆอยู่ค่ะ ค่ะขายกันได้ราคาหลายอยู่ เพราะว่าคันนี้ก็ซื้อมา3
ปกติทุกอย่าง
ล้านขึ้นค่ะพี่น้องแล้วที่นี่แม่แพ้วกะ เอารถคันดำเตรียมรถคันดำไว้ให้นี่รถคันนี้ค่ะพี่น้อง
ครับไปทำไปใส่งานเพราะว่าบอสเราไม่มีรถใส่งาน
รถคันนี้ ค่ะ
นะครับ
พ่อบิ๊กก็นำกลับไปด้วย
ทุกอย่างก็เจตนารมณ์ คือ วัด ผู้บ้านฟินแลนด์คนสั่งมานะบอลผมว่าถือวิสาสะ ก็คือเราจะเอาคันนี้กลับไปใช้
ค่ะ
นะครับด้วยเหตุผลอย่างนั้นผมอยู่บอกนะครับเพราะว่ามันเป็น เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปคุยกันเองนะครับเขาบอกจะเอาคันนี้กลับคืนแต่ว่ากสิ
ค่ะ
ภาพเนี่ยกับน้องอุ้ยเพิ่นเบิ่งบ้านเพราะว่าเพิ่นบ่เคยเห็นตรงนี้นำก็เลยพาเบิ่งอ๋อลืมอีกคันหนึ่งก็คือเสียวคันนี้ครับพี่น้อง
ค่ะนี่ค่ะอีกคันนี้
แล้วก็จะเอารถบ้านหรือรถนอนนี่แหละ เอากลับไป built-in เพื่อใช้งาน นะครับในอนาคตข้างหน้าเราอาจจะ เอาไปทำแบบไหนก็ ไม่รู้แต่ว่าเราก็จะเอาไปอยู่ นะครับเราจะเอาไป built-in เหตุงานเงินกับเรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเถอะนะครับก็ ไม่อยากจะ อยู่เรื่องของเพื่อนดอกอะไรนี่ก็ปล่อยมันคุยกันเอาเองแต่ว่าผมที่ท้ายเพิ่งว่านี่คือเราเอามาคืนโดยสมบูรณ์แล้วนะก็คือทุกอย่างชัดเจนก็คือเอา
ค่ะ
มาคืนให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ตามนั้น นะครับคืนจริงก็อยู่ที่นี่แหละบ้านบอสนี่แหละตามนั้นนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
ค่ะพี่น้อง
เพจผู้บ้านฟินแลนด์
นี่แหละค่ะ
แล้วก็ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องขอบคุณหลายสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเพจผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะคะเปิดให้ดูแล้วนะคะแล้วทีนี้เมื่อคืนน่ะแฟนคลับเพิ่นกระจับตาค่ะพี่น้องว่า จะมีรูปคู่กับแม่แพรวบ่ว่าขึ้นเวทีนำกันบ่ที่ไปงานรับเชิญบนเวทีแสงทองฟินแลนด์งานของพี่ดิวธีรพัฒน์เมื่อคืนเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นจ้างไปให้พ่อแม่พี่น้องชมฟรีแต่ว่าพอเฮามาเบิ่งกะแม่แพรวก็ไม่ได้มีการอะไรไม่มีอะไรเคลื่อนไหวแล้วก็ไม่มีรูปคู่กันนี่ค่ะพี่น้องกะนี่แหละค่ะตามนี่แหละค่ะพี่น้องแม่แพรวก็จะลงเกี่ยวกับลูกๆในวงในเพลงคลิปอะไรต่างๆนานาแล้วก็เกี่ยวกับลูกอย่างเงี้ยช่วงนี้แม่แพรวก็ไปหาลูกบ่อยนี่ค่ะกะบ่มีรูปคู่หรือว่าบ่มีการเคลื่อนไหวอีหยังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการ move on ก็คือน่าจะ move on จริงๆแหละค่ะพี่น้องผู้ใดรอลุ้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นว่าเพิ่นจะร่วมงานกันมีรูปอันนี้นำกันบ่แต่ว่าบนเวทีก็มีแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ครูชินจังแล้วก็น้องซีแกรมขึ้นเวทีนี่ค่ะขึ้นเวทีของแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องแฟนคลับก็จับตาเพิ่นก็ฟ้าวขึ้นรับเชิญเพิ่นก็ฟ้าวไปงานอยู่เครื่องในต่อค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วจะเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะเมื่อคืนเพิ่นก็อยู่บนเวทีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ไลฟ์สดอยู่ช่วงนึงนี่ค่ะเปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคราวหนึ่งก่อนนี่นี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับพี่ดิวก็ยืนคุยกันแล้วก็กำลังจะขึ้นเวทีค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็กำลังจะขึ้นเวทีค่ะ
พี่น้องทางอำเภอเกษตรวิสัยพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดอันเป็นที่รักและเคารพครับ
นี่ค่ะกับครูชินจังแล้วก็น้องซีแกมนะคะพี่น้อง
ไม่ชินจังค่ะ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ร้องเพลงค่ะพี่น้องร้องเพลงอยู่บนเวทีกับครูชินจังแล้วก็น้องซีแกม
ติดตามพี่ดิวด้วยนะครับ
ประมาณ
อีพร้อมขอบคุณคณะ
20 นาทีนี่แหละค่ะพี่น้องประมาณ20 นาทีเนี่ยบนเวทีแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่บนเวที
ด้วย ขอบคุณมาลัยสวยๆจากพี่ดิวธีรพัฒน์แล้วก็พี่แหนมด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูง
ประมาณ 20 นาทีก็ลงค่ะพี่น้องเพิ่นกับฝ่าวไปงานตอนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาฝ่าวมาฝ่าวไปแฟนเขาก็จับตาอยู่ว่าเพิ่นจะมีลูกคู่กับ
ลงเลยไหมครับ หรือไปหาพี่ดิว
แพรวพราวบ่
30,000
ต้องขอบคุณครับ
เนี่ยนะครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณพี่แม่ฟินแลนด์
ไปหาพี่ดิวกัน
ก็ต่างคนต่างอยู่ค่ะต่างคนต่างอยู่
ขอบคุณด้วยคุณชินจังครับมาพร้อมด้วย
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตกลงอิหยังกันหรือว่าเพิ่นยังเคืองกันเรื่อง
พี่แกมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆที่สละ
อ๋อ
ข่าว
ไทยบทเสียงสี
ก็วันนี้เป็นเกียรติมากนะครับที่แบบ
บ่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
นำ
ว่าได้แบบว่า
เป็นความ
มาแบบ
ภาคภูมิใจแล้วก็การเป็น
น้องชายมาแบบร่วมงานซีแกมด้วยนะครับ
เพื่อนของคณะเจ้าภาพเนาะ นะครับผมที่บริการท่านเป็นผู้ใด
วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องซีแกมแล้วก็
แต่เป็นผู้การที่แรกแล้วด้วยสวัสดีโตเกียวมิวสิกขึ้นมาบนเวที
น้อง ชินจังนะครับเร็วๆนี้นะครับ
นะครับได้เลยสรรหาทางที่ทางของ
ที่จะมีเซอร์ไพรส์กับน้อง
คือเป็นแบบนี้
อะไรอีก
นะครับ
นี่จะมีเซอร์ไพรส์กับโตเกียวมิวสิกแต่ขอเลยก่อน
จริงเหรอ
ขอคุยกับ
เซอร์ไพรส์อิหยังเนาะ พี่ดิวจะมีเซอร์ไพรส์พ่อบิ๊กด้วย
30,000ขอบคุณหลาย ๆ นะครับขอบคุณ
เพิ่นก็เป็นพี่ชายที่แสนดีค่ะพี่น้อง
ไม่ติดตามก็ขอบคุณ
เพิ่นก็เป็นดราม่าอยู่ค่ะช่วงหนึ่งเพราะว่าจากที่มีข่าวเนาะประเด็นร้อนน่ะ จากที่มีข่าวประเด็นร้อนพี่ดิวก็โดนดราม่าโดนทัวร์ลงนั่นแหละพี่น้องอ่ะเป็นว่าเฮากะอัปเดตแค่นี้ละค่ะพี่น้องกะบ่มีรูปคงรูปคู่หรือว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะกะต่างคนต่างแยกย้ายทำมาหากิน แยกย้ายทำงานเนาะพี่น้องเนาะแล้ววันนี้โตเกียวมิวสิกอยู่ที่ไหนเนาะแอบส่องเพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ งานเพิ่นหลายแห้งค่ะพี่น้องผู้ใหญ่บ้านงานเพิ่นหลายหลายมื้อนี้ค่ะพี่น้องร้านอีสานการเวลาอยู่ที่พัทยาค่ะพี่น้องร้านอีสานการเวลา 16 เมษาโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องนี่ผู้ใดอยู่ทางพัทยาชลบุรีอยู่แถวนั้น ไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ ธรรมชาติแห่งพี่น้องมีกับแก้ว โอเคค่ะสำหรับมื้อนี้สาวกุกกะส่งข่าวแค่นี้ละค่ะพี่น้อง move on ค่ะพี่น้องบานนี้ move on เศร้าลุ่นแล้วอันอนาคตก็คือเป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้องเนาะอ่ะความเป็นพ่อเป็นแม่เพิ่นก็ยังอยู่คือเก่าค่ะพี่น้องก็ยังรักลูกๆเหมือนเดิม ก็ยังทำหน้าที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะ ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทั้งพี่แพรวพราวแสงทอง ขอให้งานเยอะๆ ขอให้เฮงๆรวยๆ ตลอดไปตลอดทั้งปีรวยแล้วรวยอีกค่ะพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้สาวกุกไปละค่ะ สวัสดีค่ะ